สวัสดีครับหวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านของทีวีข่าวประเสริฐสบายดีในการคุ้มครองของพระเจ้าเสมออาเมน สัปดาห์ที่ผ่านมาวันศุกร์ที่ 28 มีนาคม ผมรู้สึกเวียนหัวนิดแต่อย่างไรก็ตามขอบคุณพระเจ้าที่คริสตจักรที่บ้าน ก็ไม่มีความเสียหายและสมาชิกทุกคนก็ปลอดภัยดีหวังว่าในโอกาสนี้พวกปัญญาชนไทยเปิดใจต่อข่าวประเสริฐเพราะว่าแผ่นดินไหวเป็นหลังของสิ้นยุคคือเวลาพระเยซูจะเสด็จมาก็มันเร็วขึ้นก่อนหน้านั้นเราต้องเชื่อพระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของความรอด Lord of Salvation แต่หากคนเป็นอันมากยังไม่ได้ฟังข่าวประเสริฐก็ถือว่ายังมีโอกาสนะครับเพราะว่าพระเยซูจะเสด็จมาเมื่อข่าวประเสริฐถูกเผยแพร่ทั่วโลกผมคิดว่าในเมืองไทยคนเป็นอันมากเคยได้ยินข่าวประเสริฐซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาผมก็ประกาศข่าวประเสริฐอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะสายเกินไป เชิญเปิดใจฟังข่าวประเสริฐแล้วเชื่อพระเยซูนะครับหัวข้อพระวจนะของวันนี้คือผู้นี้เป็นบุตรของเรา จงเชื่อฟังท่านเถิด ข้อจดจำนั้นลูกาบทที่9ข้อที่35แล้วมีพระสุรเสียงดังออกมาจากเมฆนั้นว่า ผู้นี้เป็นบุตรของเราเป็นผู้ที่เราเลือกสรรไว้จงเชื่อฟังท่านเถิดพระวจนะของวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทรงจำแลงพระกายที่บนภูเขาพระเยซูเปลี่ยนแปลงเมื่อพระองค์อธิษฐานอยู่อันนี้แสดงให้เห็นว่าพระเยซูทรงเป็นใคร ถูกต้องนะครับพระเยซูทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า อย่างที่พระเจ้าตรัสด้วยพระองค์เองผู้นี้เป็นบุตรของเราเป็นผู้ที่เราเลือกสรรไว้เห็นไหมครับเมื่อพระเยซูเริ่มปฏิบัติภารกิจพระเมสสิยาพระองค์ทรงรับบัพติศมาจากยอห์นตอนนั้นพระเจ้าทรงตรัสดังนี้ท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเราเราชอบใจท่านมากแมทธิวบทที่3ข้อที่17เมื่อพระเยซูทรงอธิษฐานที่ภูเขาแห่งหนึ่งเกิดอะไรขึ้นขณะพระองค์กำลังอธิษฐานอยู่พระพักตร์ของพระองค์ก็เปลี่ยนไป และฉลองพระองค์ก็ขาวจนพร่าตาภาพนี้พิสูจน์ให้เห็นว่าพระเยซูทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าตั้งแต่พระเจ้าทรงสร้างโลกและจักรวาลพระเยซูทรงอยู่กับพระเจ้าท่ามกลางความรุ่งโรจน์แต่พระเยซูทิ้งพระสิริอย่างนี้ เสด็จมาสู่โลกนี้เพื่อที่จะเป็นพระเมสสโปโตของพระเจ้า เพื่อไถ่บาปของเราทั้งหลาย พระเยซูทรงยอมเป็นพระผู้ไถ่โดยถูกตรึงไม้กางเขนขอบคุณพระเยซูมากเราสรรเสริญพระเยซูที่ได้ทรงเสด็จมาสู่โลกนี้เพื่อเป็นลูกแกะของพระเจ้าเพื่อคนบาปทั้งหลายแล้วถึงเวลานั้นมาใกล้แล้วซึ่งสำเร็จพระสัญญาของพระเจ้า คือเกือบถึงเวลาพระเยซูจะถูกตรึงไม้กางเขนตอนนั้นโมเสสและเอลียาปรากฏซึ่งเป็นเหมือนกับผู้แทนพันธสัญญาเดิม เป็นผู้แทนทางธรรมบัญญัติและพวกผู้เผยพระวจนะพวกเขากับพระเยซูสนทนากันเรื่องอะไรนะครับถูกต้องเรื่องเกี่ยวกับการจากไปของพระองค์ซึ่งใกล้จะสำเร็จในกรุงเยรูซาเล็มอันนี้เป็นเล็งถึงเหตุการณ์ที่พระเยซูถูกตรึงไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปของเราเมื่อพระองค์กำลังจะสิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขนพระองค์ตรัสว่าสำเร็จแล้ว It is finished. พระเยซูได้ทรงล้างบาปของเราให้หมดดังนั้น ใครก็ตามเชื่อพระเยซู พระเจ้าไม่พิพากษา เรากลายเป็นบุตรของพระเจ้า และได้สิทธิ์ที่จะรับมรดกคือแผ่นดินของพระเจ้าอาเมนอีกไม่นานพระเยซูจะเสด็จกลับไป หลังจากถูกตรึงไม้กางเขนและเป็นขึ้นมาจากความตายพวกสาวกทั้งหลายประกาศข่าวประเสริฐจนถึงสุดปลายแผ่นดินโลก พระเยซูได้ทรงสั่งอย่างนั้นนะครับแต่เปโตรบอกว่าพระอาจารย์ที่จริงๆที่เราได้มาอยู่ที่นี่น่าจะทำเพิ่มขึ้นสามหลังสำหรับพระองค์หลังหนึ่ง สำหรับโมเสสหลังหนึ่งและสำหรับเอลียาหลังหนึ่งเปโตรไม่รู้ตัวว่าพูดอะไรออกไป แสดงว่าเปโตรก็ตื่นเต้นมากนะครับแต่การกระทำอย่างนี้ที่เปโตรเสนอแนะนั้นคือไม่ตรงกับน้ำพระทัยของพระเจ้าและไม่ใช่เป็นพระมหาบัญชาของพระเยซูด้วย พวกสาวกต้องลงไป แล้วก็ทำอะไรนะครับใช่ครับประกาศข่าวประเสริฐและสร้างสาวกของพระเยซูนี่เป็นหน้าที่ของพวกสาวกที่ต้องกระทำให้ได้นะครับในที่สุดพระเจ้าปรากฏ แล้วก็ตรัสดังนี้ตามหัวข้อพระวจนะของวันนี้ผู้นี้เป็นบุตรของเราเป็นผู้ที่เราเลือกสรรไว้จงเชื่อฟังท่านเถิดน่าเสียดายคือชาวไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกปัญญาชนไทยไม่ค่อยสนใจและไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับพระเยซูแต่พระเยซูทรงเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับเราอย่างใกล้ชิดมากเพราะว่าเป็นพระบุตรของพระเจ้าซึ่งเป็นพระเจ้าที่ได้ทรงสร้างเรา และยอมสละชีวิตเพื่อไถ่บาปเรา พระเยซูทำให้เรากลายเป็นเสรีชนจากทาสของความบาป เมื่อเราดำรงชีวิตในโลกนี้เราอิสระจากความบาป แล้วก็ในที่สุดเราจะเข้าไปแผ่นดินของพระเจ้า เพราะว่าเรากลายเป็นบุตรของพระเจ้า โดยเชื่อพระเยซู พระบุตรของพระเจ้า เมื่อเราไปแผ่นดินสวรรค์ พระเยซูจะยินดีต้อนรับเรา แล้วก็เราจะอยู่กับพระเยซูตลอดนิรันดร์ที่แผ่นดินสวรรค์ อาเมน ผมหวังว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ ทั้งนั้นเมื่อเราอยู่ในโลกนี้ต้องทำอะไรนะครับ พระเจ้าตรัสว่าจงเชื่อฟังท่านเถิด พระเจ้าทรงตรัสอะไรนะครับ ครับ จงเชื่อฟังพระเยซูเถิด พระเยซูได้ทรงสั่งสอนเรื่องใหญ่ที่เราต้องเชื่อฟังมีอะไรบ้าง ประการแรกเราต้องยอมรับข่าวประเสริฐคือไม้กางเขนและการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซู ประการที่สองเราต้องรักซึ่งกันและกัน นี่เป็นสัญลักษณ์สาวกของพระเยซู ประการที่สามเราต้องประกาศข่าวประเสริฐให้แก่ผู้ที่กำลังหลงทางอยู่ในความมืด ในพระวจนะของวันนี้ท่านทั้งหลายเห็นพระเยซูที่ได้ทรงจำแลงพระกายที่ภูเขา อันนี้พิสูจน์ให้เห็นว่าพระเยซูทรงเป็นใคร ถูกต้อง พระเยซูทรงเป็นพระเจ้า ที่ได้ทรงสร้างเรา พระเยซูทรงเป็นพระผู้ไถ่ที่ได้ทรงสำเร็จในการไถ่บาปของเรา โดยถูกตรึงไม้กางเขน ฟังแล้วยังรู้สึกเฉยๆหรือเปล่าครับ อยากเชื่อพระเยซูไหมครับ เชิญเชื่อพระเยซูแล้วได้ความรอดต่อไปอย่างที่พระเจ้าได้ตรัสสั่งเชิญเชื่อฟังพระเยซูด้วย เราเปิดใจเชื่อข่าวประเสริฐแล้วก็รักซึ่งกันและกันและประกาศข่าวประเสริฐ พระเจ้าทรงอวยพรผู้ที่สนใจการเรียนพระคัมภีร์และอยากจะเข้าร่วมนมัสการก็ติดต่อกับเราได้นะครับ อย่าลังเลใจอีกต่อไป
ในชีวิตข้าตลอดไป ขอให้ข้าได้อยู่ในความรักของพระองค์ตลอดวันและคืนในอ้อมแขนของพระองค์ให้ย่างเท้าทุกก้าวเดินในทางของพระองค์